โรงเรียนพระปริยัติธรรมวัดพระธรรมกาย ได้รับโล่สำนักศาสนศึกษาดีเด่น หนกลาง 173 รูป ในวันพฤหัสบดีที่ 21 กันยายน พุทธศักราช 2566 ที่ผ่านมา พระพรหมโมลี แม่กองบาลีสนามหลวง เป็นประธานในพิธีมอบรางวัลสำนักเรียนพระปริยัติธรรมแผนกบาลีดีเด่น ปีพุทธศักราช 2566 มุทิตาผู้สอบได้เปรียญธรรม 9 ประโยค พุทธศักราช 2566 และมอบประกาศนียบัตรพัดบาลีศึกษา ผู้สอบได้ประโยคบาลีศึกษา ปีพุทธศักราช 2566 ณ พระมหาเจดีย์มหารัชมงคล ชั้น 2 วัดปากน้ำภาษีเจริญ กรุงเทพมหานคร ในปีนี้ โรงเรียนพระปริยัติธรรมวัดพระธรรมกาย ได้อันดับที่ 1 ได้รับรางวัลโล่สำนักศาสนศึกษาดีเด่น ที่มีนักเรียนสอบบาลีสนามหลวงทุกประโยครวมกันได้มากที่สุด ในเขตการปกครองหนกลาง จำนวน 173 รูป ขออนุโมทนาบุญกับสำนักเรียนวัดพระธรรมกายมา ณ โอกาสนี้